เตรียมตัวมาปลูกผมนะแต่ไม่ได้เตรียมตัวมาเจาะเลือดอะ ไม่ตัดเนื้อกูนึกว่าเนื้อปลา มันคือหนังหัวที่แบบเป็นแผ่นอะตอนที่เขาตัดหนังหัวเราอะ รู้สึกกืดกืดเดี๋ยวยึดกืดกืดคือไม่เจ็บเลยแต่แบบมึงกำลังตัดหนังหัวกู สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เลิกงามยามดีนะคะ หาเรื่องเจ็บตัวอีกแล้ว วันนี้เราก็จะไปปลูกผมค่ะทุกคน เป็นการตัดสินใจทำแบบ ไม่ถึง2ชั่วโมงอีกแล้วค่ะ คือตัวเมย์ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนผมเส้นเล็กอยู่ในแบบเกณฑ์ที่แบบว่าเล็กมาก มันก็เลยดูน้อยกรรมพันธุ์ของเราก็คือแบบว่าตรงเนี้ยมันก็แบบลึกๆนิดนึงแบบเป็นไรๆผมไม่ยาวสักทีผมตรงเนี้ยจะเส้นเล็กกว่าข้างหลังอีกยินด้อยมันอยู่ที่ฉันตลอดเลยฉันก็ต้องทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะคะคลิปเนี้ยไม่มีสปอนเซอร์ทุกคนเมย์จ่ายเองเรามีปัญหาอยู่ไม่อยากให้เกิดปัญหาในอนาคตด้วยก็เลยต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำ2อย่างคือฉีดกับปลูกผมวันนี้ทำเสร็จก็จะมารีวิวให้ว่าแบบเจ็บไม่เจ็บยังไงบ้างเมย์ก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยแต่เขาบอกว่าไม่เจ็บเจ็บสุดก็คือตอนฉีดยาชาอะไรอย่างเงี้ยคือเมย์ก็ได้ไปปรึกษาไป consult คุณหมอมาแล้วค่ะแล้ววันนี้คือถึงวันกรีดหัวถึงวันที่จะเจาะถึงวันที่จะแบบต้องเสียเลือดอีกแล้วทุกคนแต่มีแค่แบบ อยากสวย เข้าใจปะไปกันเลยค่ะทุกคนวันนี้ก็ไปลุคใสๆ clean ๆน่ารักน่ารักอยู่ไหน
ตื่นเต้นปะคะ
ไม่ตื่นเต้นเลยชิล การเสียเลือดเสียเนื้อคือสิ่งที่ฉันรัก
มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีแพ้ยาไหมคะ
ไม่
เจาะเลือดปลายนิ้วนิดนึง
เตรียมตัวมาปลูกผมนะแต่ไม่ได้เตรียมตัวมาเจาะเลือดอะแล้วค่ะทำอีกแล้ว กลัวกลัว
ยังค่ะยังแต่เรื่องที่เจาะเดี๋ยวต้องบอกนะอย่าให้บอก
โอ๊ยโอ๊ย เสร็จแล้ว <laughs> ตัดเนื้อข้างหลังมาแล้วก็เย็บคือเข้าไปถึงก็ให้นอนคว่ำก่อนเพื่อตัดเนื้อตรงข้างหลังเอาเซลล์ผมที่แข็งแรงมาใช่ไหมแล้วก็มาเจาะเจาะเจาะใส่ผมไปตรงนี้หลังจากทำไปก็จะมีหลุดร่วงบ้างอะไรบ้างแต่เดี๋ยวมันก็จะงอกมาใหม่หลังจากนี้ไปก็คือคอลเลคชันหมวกต้องเข้าใครสปอนเซอร์บ้าง <laughs>
สำหรับคนที่อยากหน้ายาวๆเนี่ยเราจะเลือกรูปไข่ให้ แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะลดเหม่งด้วยตรงกลางเราก็จะเอาให้หน้าผากต่ำลงมาอย่างเงี้ยครับ ระวังอย่าให้คอเสื้อมาถูกับผมที่เพิ่งปลูกไปอะครับ ไม่ต้องตกใจเรื่องโกนผมนะครับขออนุญาต
เหม่งกว่าเดิมอีก
ตรงนี้เราจะมีกล้องจุลทรรศน์อยู่นะครับ ผิวหนังที่เราเอามาจากด้านหลังเนี่ย เราก็จะเอามาสไลด์ผ่านกล้องนะครับ เห็นรากผมที่แบบว่าหั่นเสร็จแล้วก็จะประมาณเนี้ย
โอ้ยหมอ อยู่กับอะไรแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
มันจะมีเส้นประสาท ของเราเนี่ยขึ้นมาจากเหนือคิ้วอะครับ มันจะไปเลี้ยงข้างบน ทีนี้ เราฉีดยาชาตรงนี้ปุ๊บข้างบนมันก็จะชา ทำอะไรก็จะง่ายมากเลยไม่เจ็บ เจาะรูนะ เจาะรูกำหนดความลึกทิศทางและความหนาแน่นของเส้นผม หมอก็จะเจาะรูก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอเจาะรูเสร็จเราก็จะเอารากผมมาใส่ตามรูที่เจาะไปเนี่ยครับ
พักเบรกครับ พักเบรกอยู่เจาะไปประมาณ1,000 กว่ารู อันนี้คือบวมน้ำเกลือนะ นี่แต่เนื้อกูนึกว่าเนื้อปลา มันคือหนังหัวที่แบบเป็นแผ่นอะตอนที่เขาตัดหนังหัวเราอะ รู้สึกกึดกึดเดี๋ยวยึดกึดกึดคือไม่เจ็บเลยแต่แบบมึงกำลังตัดหนังหัวกู มันเป็นแผ่นไม่ช็อกมาก ไม่มาทำอะไรอยู่เนี่ย สระปกติอันนี้แค่อันนี้ตรงอื่นเกา
ห้ามลูบ บริเวณที่ปลูกห้ามลูบห้ามถูห้ามเกาในช่วงอาทิตย์แรก
แค่น้ำไหลผ่าน
ค่ะ หลัง1 เดือนนะคะถึงจะทำได้ทุกอย่างนะคะ
หมอบอกว่าห้ามก้ม โอ้โหตัวนิดเดียว ต้องเด็ดใหม่เหรอ มากมากหิวมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาอัปเดตหลังจากที่เราปลูกผมไปครบ1อาทิตย์แล้วค่ะ จะบอกว่าการปลูกผมครั้งนี้ก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าไม่เจ็บเลย มันก็ใช้ชีวิตลำบากนิดนึงอะค่ะ หมายถึงว่าแบบกว่าน้องเขาจะยาว ผมจะยาวมา หรือว่าแบบตอนนอนตอนสระผมอะไรเงี้ยเสียเวลานิดนึง ก็ยังยืนยันว่าหลังจากหมดยาชาก็ไม่เจ็บนะคะ ชิลๆปวดหน่อยๆทนได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าการตัดสินใจทำครั้งนี้เป็นเรื่องที่คุ้มค่าแล้วก็ถูกต้องนะ เพราะว่าอย่างเมย์เนี่ยกังวลเรื่องผมบางมากๆ เพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าแบบหัวเริ่มบาง ผู้ชายคนไหนที่แบบเฮ้ยหัวจะล้านไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปปรึกษาคุณหมอดูนะคะ จะทำที่ไหนอะไรยังไง ให้ไปลองหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาดีๆ เพราะอย่างการทำครั้งนี้เมย์ไม่ได้แบบศึกษาอะไรมาเลย พอทำเสร็จอะยังสืบรู้มาว่าเขามีการปลูกผมแบบที่ไม่ต้องตัดเนื้อมายาวๆแบบนี้ด้วยนะคะ ก็อย่างที่เมย์บอกเลยว่าการปลูกผมครั้งนี้คือ no sponsor แต่ว่าอยากทำอะอยากปลูกวิธีไหนดีกว่า หรือว่าประหยัดกว่าถูกกว่าแพงกว่าอะไรไงอะคือทุกคนต้องหาข้อมูลกันเอาเอง แต่ว่าฉันทำวิธีนี้ฉันก็คิดว่าโอเคมันก็ดีแล้วนะ ตอนนี้ก็คือ7วันเนี่ยผมมันก็คือการย้ายต้นไม้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ดูแข็งแรงดีนะคะ เป็นการทำผมแบบ ปิดหนังศีรษะไว้ก็คือจะทำได้แค่ทรงนี้ทรงเดียว ถ้าสมมติเผลอรวบตึงนะมึง เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน ไม่ได้เลย น่าจะต้องใช้ชีวิตลำบากอยู่ประมาณ 2-3 เดือนเลยทีเดียว อย่างวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปตัดไหมกันต่อ 12 เข็มอะที่เย็บไป แค่นั้น ตอนนี้นะคะเราก็รอตัดไหมอยู่ค่ะทุกคน ทำไป 7 วันแล้ว แผลก็เริ่มแห้ง เริ่มคันแล้วทุกคนตอนนี้คือการสระผมแบบทรมานมากคือเอาน้ำผ่านอย่างเดียว อันนี้คือที่ปลูก เห็นสะเก็ดป่ะสะเก็ดลงสะเก็ดเลือด แล้วก็ตัดไหมข้างหลัง
ตอนนี้เราเริ่มลูบเบาๆได้
มันติดยัง
ติดละอันนี้เซ็ตผมอะไรได้หมดแล้วครับแชมพูใช้ได้ทุกอย่างละ
จะผมนานแล้วดีใจ complete แล้วนะคะ ก็เสียเลือดเสียเนื้อให้ดูขนาดนี้แล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องดิฉันด้วยยูทูบเบอร์ว่าที่ 30 ล้านวิว <laughs> ก็ไว้เจอกันคอนเทนต์หน้านะคะ บ๊ายบาย